สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำ วิธีครับวิธีการไล่แมลงสาบนะครับ เวลาแมลงสาบเข้าบ้านเรือนของเรานะครับ ส่วนมากแล้วมันก็จะนำ พาหะหรือว่าเชื้อโรคเข้ามานะครับ แต่วันนี้หมดปัญหาไปแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราจะทำการไล่ครับหรือว่ากำจัดนะครับ กำจัดแมลงสาบ ให้หมดไปนะครับ จากบ้านเรือนของเรานะครับ โดยวิธีง่ายๆเลยนะครับ คุณผู้ชมครับในวันนี้ครับ และไม่ยุ่งยากด้วยนะครับ เพียงเราใช้สิ่งนี้ครับ นี่ครับ ผงซักฟอกครับ ผงซักฟอกไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนนะครับ ก็สามารถกำจัดแมลงสาบได้นะครับ เป็นวิธีง่ายๆเลยนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำและรับชมการกำจัดแมลงสาบด้วยกันเลยนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ที่พ่อเพลินจะทำการไล่แมลงสาบนะครับ หรือว่ากำจัดแมลงสาบนะครับ ก็จะมีนะครับน้ำตาลทรายขาวนะครับ แล้วก็ผงซักฟอกครับ จะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับ ให้เราใส่ครับ น้ำตาลทรายครับ ลงไปครับ2ช้อนครับ เนี่ยเราใส่ไปเลยครับ2ช้อนครับ ผงซักฟอกครับ1ช้อนครับ คนครับ เสร็จแล้วให้เราใส่น้ำครับ น้ำเปล่าครับ แล้วทำการคนครับ คนจนกว่ามันจะเป็นฟองนะครับ ในผงซักฟอกเนี่ยครับ จะมีสารฟอกขาวอยู่นะครับ เวลาแมลงสาบเข้ามากินนะครับ จะเกิดปฏิกิริยานะครับทำให้แมลงสาบตายได้นะครับนี่ครับ ส่วนมากแล้วแมลงสาบครับจะเป็นพาหะนำโรคนะครับ หลายชนิดนะครับคุณผู้ชมครับ มาคนแบบนี้ครับ จนให้เป็นฟองนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นฟองแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวให้เรา เทใส่ภาชนะนะครับ เดี๋ยวนำไปวางตามจุดต่างๆนะครับ ที่แมลงสาบ เข้ามานะครับ เราจะใช้ขวดน้ำนะครับ ขวดน้ำพลาสติกเก่าแบบนี้ครับ ให้เราทำการตัดนะครับ ตัดตรงก้นขวดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ตัดอย่างนี้ได้2ขวดนะครับ เราตัดอย่างนี้ครับ นี่ครับได้2ขวดนะครับคุณผู้ชมครับ ให้เราเทใส่ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เมื่อได้อย่างนี้แล้วครับ ให้เรานำไปวางนะครับ ตรงที่แมลงสาบชอบมาหรือว่า ตรงตู้กับข้าวหรือว่า ในบ้านเรือนของเราก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็วางนะครับ ตามตู้แบบนี้ครับ ตู้กับข้าวหรือว่า ตรงทางเดินที่แมลงสาบชอบมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็วางไว้แบบนี้เลยนะครับ อีกที่นึงครับก็วางไว้แถวนี้แหละครับ วางไว้แบบนี้เลยนะครับ ส่วนอีกวิธีนึงครับคุณผู้ชมครับ ให้เราหาข้าวมาครับ เราหาข้าวเสร็จแล้วนะครับ ให้เราใส่น้ำตาลทรายครับลงไปครับ1ช้อนชาครับ เสร็จแล้วผงซักฟอกครับ ให้เราใส่ลงไปนะครับ ประมาณ1ช้อนนะครับ เสร็จแล้วให้เราคนครับ คนแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราจะนำไปกำจัดแมลงสาบนะครับ หรือว่าแมลงวันก็ได้นะครับแบบนี้ครับเวลามันกินนะครับ มันก็จะตายเลยครับ นี่นะครับวิธีไล่แมลงสาบหรือว่ากำจัดแมลงสาบแบบง่ายๆครับ เราก็หาภาชนะมาใส่นะครับ แล้วก็นำไปวางครับ กล่องโฟมเก่าๆแบบนี้ครับ ก็สามารถใส่ได้เลยครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ วิธีกำจัดแมลงสาบ หรือว่าไล่แมลงสาบครับ แบบง่ายๆไม่ยุ่งยากครับ ของใช้ในครัวเรือนของเรานี่ครับ ก็สามารถกำจัดแมลงสาบหรือไล่แมลงสาบได้ด้วยนะครับ
นำไปวางเลยครับ ในตู้กับข้าวหรือว่าตรงนี้แหละครับ เวลามันเห็นมันก็จะเข้ามากินนะครับ เวลามันกินเยอะๆนะครับ จะทำให้มันตายหรือว่าหนีไปได้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ในการกำจัดแมลงสาบในวันนี้ครับ พ่อเพลินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ